เรือ Titanic ถือได้ว่าเป็นเรือเดินสมุทรที่ขึ้นชื่อว่ามีขนาดใหญ่ มั่นคงแข็งแรง และหรูหราที่สุดในยุคต้นศตวรรษที่ 20 ทุกคนเชื่อว่า Titanic เป็นเรือที่ไม่มีวันจม แต่เหตุการณ์กลับกลายเป็นตรงกันข้าม เพราะในการเดินเรือครั้งแรกของ Titanic เรือลำนี้ก็ได้ชนกับภูเขาน้ำแข็งจนอับปางลง และมีผู้เสียชีวิตไปมากกว่า 1,500 คน วันที่ 11 ตุลาคม คริสตศักราช 1911 เรือ Titanic ถูกปล่อยลงน้ำเป็นครั้งแรก Titanic ที่ต่อเสร็จแล้วได้กลายเป็นพาหนะที่ใหญ่ที่สุดในโลกในยุคนั้น มีความยาว 268 เมตร ความกว้าง 28 เมตร และความสูงวัดจากท้องเรือถึงสะพานเดินเรือ 30 เมตร พิธีปล่อยเรือถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ และมีผู้เข้าชมถึง 100,000 คน ทุ่มค่าก่อสร้างไปถึง 7,500,000 ดอลลาร์ และค่าตกแต่งอีก 2,500,000 ดอลลาร์ รวมเป็น 10 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถ้าคิดเทียบเป็นค่าของเงินในปัจจุบัน จะเป็นมูลค่าสูงถึง 400 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว วันที่ 10 เมษายน คริสตศักราช 1912 เรือ Titanic ออกเดินทางเที่ยวปฐมฤกษ์จากท่าเรือเซาท์แฮมป์ตันในอังกฤษ โดยมีจุดหมายปลายทางคือเมืองนิวยอร์ก ผู้โดยสารในเที่ยวนั้นประกอบด้วยบุคคลชั้นสูงในวงสังคมของอังกฤษ ยุโรป และสหรัฐอเมริกาเป็นจำนวนมาก ในการเดินเรือรอบปฐมฤกษ์นี้ เป็นแผนประชาสัมพันธ์เรือ Titanic ด้วย ดังนั้นจึงมีบุคคลสำคัญและบุคคลในวงสังคมชั้นสูงของทั้งอังกฤษ ยุโรป และสหรัฐอเมริการ่วมเดินทางไปด้วยเป็นจำนวนมาก ซึ่งกัปตันเรือ Titanic ก็คือกัปตันเอ็ดเวิร์ด สมิธ ซึ่งเป็นกัปตันเรือที่เก่งกาจและมีค่าตัวแพงที่สุดในยุคนั้น การเดินทางในเที่ยวนี้จะเป็นเที่ยวสั่งลาในอาชีพกัปตันเรือ เพราะหลังจากนั้นกัปตันสมิธก็จะเกษียณแล้วนั่นเอง แม้ Titanic จะถูกออกแบบมาให้เป็นเรือที่ใช้ได้ในทุกฤดูกาลของปี แต่การเดินทางในช่วงนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะธารน้ำแข็งแถบกรีนแลนด์จะละลาย และก่อให้เกิดภูเขาน้ำแข็งเคลื่อนตัวลงมาในมหาสมุทรแอตแลนติกตอนเหนือ และลอยตามกระแสน้ำมาในมหาสมุทรลงมาทางใต้นั่นเอง ในเช้าวันเดินทางตามกฎการเดินเรือ เจ้าหน้าที่ประจำเรือจะต้องมีการฝึกซ้อมการใช้เรือชูชีพในกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน การฝึกซ้อมในเช้านั้นทำขึ้นพอเป็นพิธีเท่านั้น จึงมีลูกเรือมาฝึกซ้อมเพียงไม่กี่นาย แต่เดิม Titanic ถูกออกแบบมาให้มีเรือชูชีพ 32 ลำ แต่ต่อมาถูกตัดออกเหลือเพียง 20 ลำ ซึ่งจุผู้โดยสารรวมกันได้เพียง 1,178 คนเท่านั้น เนื่องจากเห็นว่าเกะกะ อีกทั้งเห็นว่าจำนวนเพียงเท่านี้ก็เหลือเฟือแล้วตามกฎหมายการเดินเรือในยุคนั้นที่กำหนดจำนวนเรือชูชีพตามน้ำหนักของเรือ โดยไม่คำนึงถึงจำนวนผู้โดยสาร ซึ่งในกรณีของ Titanic เรือชูชีพเพียงแค่ 962 ที่ก็เป็นเพียงพอแล้วตามกฎหมายในสมัยนั้นนั่นเอง 11 เมษายน Titanic แวะที่ท่าเรือเมืองควีนส์ทาวน์ในไอร์แลนด์ และในเวลา 13:30 น. Titanic ก็ถอนสมอและมุ่งหน้าไปยังสหรัฐอเมริกา แต่ใครจะทราบว่าการถอนสมอครั้งนี้จะเป็นการถอนสมอครั้งสุดท้าย และเรือ Titanic จะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ 12-13 เมษายน ทะเลสงบและอากาศแจ่มใส การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น เช้าวันที่ 14 เมษายน กัปตันสมิธสั่งเดินเครื่องเรือ Titanic เต็มที่ สำหรับสาเหตุของการเร่งเครื่องนี้ มีผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่า เป็นไปตามความต้องการของอิสเมย์ ผู้จัดการไวท์สตาร์ที่ต้องการทำเวลาเพื่อให้ไปถึงนิวยอร์กก่อนกำหนด และเป็นการทำลายสถิติของเรือโอลิมปิก ที่แล่นด้วยความเร็วถึง 22.5 นอต และในวันเดียวกันนี้เอง Titanic ได้รับวิทยุโทรเลขเตือนเรื่องภูเขาน้ำแข็งในเส้นทางเดินเรือถึง 7 ครั้ง จากเรือเดินสมุทรในสายแอตแลนติกเหนือ เช่น เรือแคโรเนียบอลติก อเมริกาแคลิฟอร์เนียน และเมซาบา และที่ร้ายก็คือ เมื่อเวลา 3:45 Titanic ได้รับวิทยุโทรเลขเตือนว่า มีภูเขาน้ำแข็งและน้ำแข็งกระจัดกระจายอยู่ในเส้นทางข้างหน้า แต่พนักงานวิทยุโทรเลขไม่ได้ส่งข้อความนั้นให้แก่กัปตันหรือเจ้าหน้าที่ในเรือคนใดเลย ทั้งนี้เพราะมัวยุ่งอยู่กับการส่งวิทยุโทรเลขให้แก่ผู้โดยสารในเรือนั่นเอง เมื่อเวลา 5:40 น.เจ้าหน้าที่สังเกตการณ์2คนที่อยู่บนเสากระโดงเรือ มองเห็นภูเขาน้ำแข็งในระยะกระชั้นชิด คืออยู่ห่างออกไปราว 450 เมตร และส่งสัญญาณเตือนภัย วิลเลียม เมอร์ด็อก ซึ่งอยู่ในเวรขณะนั้นสั่งให้หยุดเรือ เดินเครื่องถอยหลัง และเบนเรือไปทางซ้าย แต่ทุกอย่างสายไปเสียแล้ว เพราะภายในเวลาประมาณ 40 วินาทีเท่านั้น Titanic ที่แล่นด้วยความเร็วสูง ก็พุ่งเข้าชนภูเขาน้ำแข็งทางกราบขวา เวลา 11:50 น.กัปตันสมิธได้เชิญทอมัส แอนดรูว์ วิศวกรผู้ออกแบบเรือ Titanic ให้ช่วยประเมินความเสียหายของท้องเรือ และเขาก็ได้แจ้งให้ทราบว่าเรือ Titanic มีห้องผนึกน้ำ 16 ห้อง หากน้ำรั่วเข้าเรือเพียง 4 ห้อง ก็ยังสามารถลอยเรืออยู่ได้ แต่ขณะนี้มีน้ำรั่วเข้ามาถึง 5 ห้องแล้ว แอนดรูว์ประเมินว่าเรือทั้งลำจะจมลงภายในเวลา 2-3 ชั่วโมงเท่านั้น เวลาเที่ยงคืน กัปตันสมิธสั่งเจ้าหน้าที่วิทยุโทรเลขให้ส่งสัญญาณ CQD และยิงพลุขอความช่วยเหลือ รวมทั้งสั่งให้ลูกเรือเตรียมเรือชูชีพให้พร้อม เมื่อเวลาเที่ยงคืน 25 นาที ผู้โดยสารในเรือเกิดความโกลาหลวุ่นวาย เพราะไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้น กัปตันสมิธสั่งให้ลูกเรือเริ่มพาผู้โดยสารลงเรือชูชีพ กัปตันสมิธทราบดีว่าเรือชูชีพที่มีอยู่ไม่สามารถช่วยผู้โดยสารทั้งหมดได้ จึงได้สั่งให้จัดสตรีและเด็กลงเรือก่อน ในขณะเดียวกันเรือคาร์เพนเทียของสายการเดินเรือคิวนาร์ดอันเป็นคู่แข่งของไวท์สตาร์และอยู่ห่างจาก Titanic ออกไป 93 กิโลเมตร ก็ได้รับสัญญาณขอความช่วยเหลือ และรีบมุ่งหน้ามาช่วยด้วยความเร็วเต็มพิกัด ยิ่งนานเรือก็ยิ่งจมลงต่ำ ความโกลาหลก็ยิ่งเพิ่มขึ้น ทุกคนต่างก็ทะลักมาอยู่ที่ดาดฟ้าเรือ เพื่อแย่งกันลงเรือชูชีพ เจ้าหน้าที่จึงปิดกั้นทางเดินของผู้โดยสารชั้น 3 ไว้ไม่ให้ขึ้นมาที่ดาดฟ้าเรือ เพื่อลดความวุ่นวายบนดาดฟ้าเรือ เพราะว่าขาดการฝึกซ้อมเหตุฉุกเฉิน เหล่าลูกเรือจึงจัดผู้โดยสารขึ้นเรือชูชีพได้ไม่เร็วนัก จึงบรรทุกผู้โดยสารได้ไม่เต็มเรือ เรือชูชีพลำแรกที่ถูกปล่อยลงทะเล มีผู้โดยสารเพียง 28 คนเท่านั้น จากที่บรรทุกได้เต็มที่ 65 คน และนี่เองเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้รอดตายน้อยกว่าที่ควรจะเป็น สถานการณ์วิกฤตยิ่งขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่เจ้าหน้าที่พยายามเร่งช่วยสตรีและเด็กลงเรือชูชีพ ส่วนพนักงานวิทยุโทรเลขก็พยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลืออย่างไม่หยุดหย่อน ภาพชีวิตบนเรือ Titanic ในขณะนั้นมีความหลากหลาย มีทั้งดิ้นรน ทั้งสิ้นหวัง แม้มีเงินมากมายเท่าใด ก็ไม่อาจช่วยให้ตนรอดชีวิตได้ เมื่อถึงคราวดับขันธ์ แต่ละคนก็แสดงธาตุแท้ของตนออกมา พวกผู้ชายที่คุมสติได้ ก็พยายามยิ้มรับความตายอย่างอาจหาญ บางคนกลับไปแต่งชุดใหญ่เต็มยศเพื่อรอรับความตาย บางคนก็ไปนั่งถีบจักรยานอยู่ในที่ห้องออกกำลังกายฆ่าเวลา สตรีบางคนปฏิเสธที่จะไปกับเรือชูชีพ เพราะต้องการร่วมทุกข์ร่วมสุขกับสามีในยามวิกฤตของชีวิต ในขณะที่ชายบางคนกลับเอาผ้ามาคลุมศีรษะเพื่อพรางตัวเป็นสตรี และลงไปในเรือชูชีพเพื่อเอาตัวรอด เหล่านักดนตรีได้แสดงสปิริตอย่างน่าชื่นชม พวกเขาพยายามเล่นดนตรีเพื่อผ่อนคลายความตื่นตระหนกของคนบนเรือตลอดเวลา เมื่อห้องโถงด้านหัวเรือจมต่ำลง ก็ย้ายไปเล่นที่ดาดฟ้าด้านท้ายเรือ และบรรเลงไปจนนาทีสุดท้ายของชีวิต เวลา 2:05 น.เรือชูชีพลำสุดท้ายจาก Titanic ไป ขณะนั้นด้านหัวเรือจมไปหมดแล้ว คนที่ยังอยู่บนเรือพากันชุมนุมที่ดาดฟ้าตอนท้ายเรือ เวลา 2:18 น.มีเสียงดังกึกก้องกัมปนาทจากบนเรือ ไฟบนเรือดับทั้งหมด จากนั้นไม่นาน Titanic ก็จมลงสู่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติก คงเหลือไว้เพียงเรือชูชีพที่บรรทุกสตรีและเด็ก ร่างที่ลอยคออยู่ในมหาสมุทรเป็นจำนวนมาก ผู้ที่ลอยคออยู่ในมหาสมุทรแม้จะมีเสื้อชูชีพ แต่ก็เสียชีวิตเกือบทั้งหมด เนื่องจากมีความหนาวเย็นของน้ำทะเลเป็นจำนวนมาก ส่วนกัปตันสมิธเชื่อว่าเสียชีวิตไปพร้อมกับเรือ Titanic